สวัสดีค่ะ พี่มัยธันยมัยอนันตกรณีวัฒน์นะคะ ผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจของสำนักข่าวไทยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่หนักหนาจริงๆนะคะ ที่เราเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งพี่มัยก็เห็นว่ามีน้องๆเยาวชนนะคะ ที่ได้ออกมาทำความดีหรือว่าให้ความช่วยเหลือคนที่ยากลำบากในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้กันอย่างมากมายเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโลกโซเชียลทำให้เรามองเห็นกันมากขึ้นนะคะ เช่น เห็นบ้านไหนที่เดือดร้อนเนี่ยหาเตียงไปตรวจไม่ได้นะคะ ก็ช่วยกันกระจายข่าวไปนะคะ น้องหมาน้องแมวที่ไหนนะคะ ขาดอาหารก็มีคนช่วยกันระดมทุนไปเพื่อบริจาคอาหารบริจาคของให้กับคนที่มีความต้องการอยู่ในขณะนี้ค่ะ รวมถึงคนที่สละเวลาของตัวเองเพื่อไปเป็นอาสาสมัครไปช่วยประสานงานไปช่วยดูแลคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ เหล่านี้แหละค่ะคือความดีเล็กๆน้อยๆที่พี่ไมค์เชื่อว่ามันจะค่อยๆต่อจุดแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับจิตใจเราในช่วงที่เรากำลังประสบกับภาวะยากลำบากทั้งในด้านเศรษฐกิจและก็การใช้ชีวิตนะคะ จริงๆสิ่งที่พี่ไมค์คิดถึงมากนะคะ ก็คือกิจกรรมในช่วงที่ทำระหว่างเรียนมันทำให้การเรียนของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่ไปขึ้นค่ายนะคะ ไปค่ายอาสาตามชนบทต่างๆ ไปทะเลไปปลูกปะการังนะคะ ไปช่วยเด็กๆผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ ไปสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกให้กับเขา จนกระทั่งเรียนจบจริงๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานอาสามากมาย ไปเป็นครูเนาะ ไปเป็นวิทยากรสอนเรื่องการสื่อสารในที่สาธารณะค่ะ หรือว่าจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนย่านเมืองเก่า จริงๆเรามีงานประจำ แต่ว่าเราก็สามารถแบ่งเวลาที่ทำกิจกรรมให้เรามีความสุข ส่งมอบความดี และก็ความช่วยเหลือต่างๆ ให้คนรอบข้างเรามีความสุขด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าน้องๆเริ่มทำจากจุดเล็กๆแล้ว มาชวนคิดใหญ่ทำใหญ่ให้มากขึ้นนะคะ กับโครงการที่อยากให้น้องๆมาร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไปด้วยกันค่ะมีทุนรางวัลให้ด้วยนะคะสำหรับเป็นทุนการศึกษาถ้าใครที่สนใจนะคะ พี่ไมค์ก็อยากจะชวนให้น้องๆส่งโครงการเข้าร่วมประกวด มีโครงการ สามหมื่นห้าพัน บาท ยี่สิบ รางวัลสำหรับเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี จะจากชั้นมัธยมศึกษาจากอาชีวะหรือว่าระดับมหาลัยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีโครงการทุนรางวัล หนึ่งหมื่น บาทอีก เจ็ดสิบเจ็ด ทุนด้วยนะคะ อยากชวนน้องๆมาร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบสาม โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ